大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังพบกันในวันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนที่สิบเอ็ดของแบบเรียนชั้นกลาง บทที่สิบเอ็ด กว่างเก้า โฆษณาในบทนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสนทนาเกี่ยวกับการลงโฆษณาทางหน้าหนังสือพิมพ์
第十一课，广告。一、对话。
报纸我看了好几遍都找不到。
找什么？
找我登的广告啊！
登了什么广告？
我要找一位有经验的秘书。
第十一课广告บทที่สิบเอ็ดโฆษณา กว่างเก้าแปลว่าโฆษณานะครับอาจจะเป็นการโฆษณาลงทางหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อต่างๆอย่างเช่นว่าวิทยุโทรทัศน์ก็ได้นะครับเรียกว่ากว่างเก้า 报纸我看了好几遍都找不到ฉันอ่านหนังสือพิมพ์ตั้งหลายรอบแล้วแต่ก็ยังหาไม่เจอเป้าจื่อก็คือหนังสือพิมพ์我看了ฉันอ่านแล้วฉันดูแล้ว好几遍หลายรอบหลายครั้ง都找不到แต่ก็หาไม่เจอก็ยังหาไม่เจอ找不到ก็คือหาไม่พบหาไม่เจอนะครับ找什么หาอะไรหรือ找ก็คือหานะครับ什么ก็คืออะไร找什么ก็คือหาอะไร找我登的广告啊หาโฆษณาที่ฉันลงนะสิ找我登的ก็คือหาสิ่งที่ฉันลง ลงอะไรล่ะครับ กว่างเก้าอะโฆษณานะสิคำว่าอาในท้ายประโยคนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกับนะสิในภาษาไทยนะครับ登了什么广告คุณลงโฆษณาอะไรหรือเพื่อนผู้ฟังที่ดูแบบเรียนอยู่ในขณะนี้ก็ต้องขออภัยนะครับประโยคนี้รู้สึกว่าที่หน้าภาษาไทยเนี่ยหน้าที่สี่สิบเจ็ดนะครับท่านจะหาไม่เจอเกี่ยวกับประโยคนี้ รู้สึกว่าจะพิมพ์ตกหล่นนะครับ登了什么广告ลงโฆษณาอะไรหรือ我要找一位有经验的秘书ฉันจะหาเลขานุการที่มีประสบการณ์สักคนหนึ่ง ฉันจะหาเลขาที่มีประสบการณ์สักคนหนึ่ง我要找ก็คือฉันจะหา一位ก็คือหนึ่งคน有经验的秘书เลขาที่มีประสบการณ์秘书คือเลขานะครับอยู่经验ก็คือมีประสบการณ์อยู่经验的秘书คำคำนี้จะแปลกลับกันกับภาษาไทยนะครับเลขานุการที่มีประสบการณ์ เอาละครับผู้ฟังเมื่อทราบความหมายของคำสนทนาในบทนี้กันแล้วต่อไปขอให้พลิกไปที่หน้าสี่สิบแปดของแบบเรียนนะครับเราจะไปดูคำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้เปี้ยนเป็นศัพท์บอกจำนวนมีความหมายว่ารอบครั้งอย่างเช่นว่า请再说一遍กรุณาพูดอีกครั้งหนึ่ง问了三遍ถามมาแล้วสามครั้ง从头到尾看一遍ดูจากต้นจนจบอีกครั้งหนึ่ง这本小说我已经看了两遍นิยายเล่มนี้ผมอ่านจบแล้วสองรอบ คำว่าเปี้ยนนะครับออกเสียงได้อีกอย่างหนึ่งคือเพี้ยน แปลว่าทั่วทั่วไปทั่วทั้งหมด อย่าจำสับสนนะครับเพื่อนผู้ฟังเปี้ยนที่ออกเสียงเป็นปอปลานะครับแปลว่ารอบหรือแปลว่าครั้งเป็นศัพท์บอกจำนวนส่วนคำว่าเพี้ยนที่ออกเสียงเป็นพอพานนะครับเขียนอย่างเดียวกันแต่ว่าจะแปลเป็นความหมายคนละอย่างแปลว่าทั่วทั่วทั้งหมดนะครับอย่างเช่นว่า遍身都是臭味กลิ่นเหม็นไปทั้งตัวนะครับ遍地都是草เป็นหญ้าเต็มไปหมด走遍全台湾เดินหรือไปจนทั่วทั้งเกาะไต้หวัน ศัพท์คำที่สองนะครับเจ้าแปลว่าหาเสาะแสวงหาอย่างเช่นว่าเจ้าเผิงโหย่หาเพื่อนเจ้าเหรินหาคน เจ้าเฉยหาใคร เจ้าชื่อจั่วหางานทำ เจ้า工作ก็หางานทำเช่นกันนะครับ เจ้าฉาหรือเจ้าหมาฝานแปลว่าหาเรื่อง เจ้าเต้าล่ะหาเจอแล้วหรือว่าหาพบแล้ว เจ้าปูเต้าก็คือหาไม่เจอหาไม่พบ นอกจากแปลว่าหาหรือว่าแสวงหาแล้วนะครับคำว่าเจ้ายังมีความหมายอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นว่าเจ้าเฉียนแปลว่าทอนเงินเวลาที่เราไปซื้อของถ้าหากว่าสนนราคาเพียงแค่ไม่กี่สิบบาทแต่ว่าเราแบงค์ห้าร้อยหรือว่าแบงค์พันไปให้นะครับเท่าแก่ก็จะทอนเงินให้เราเรียกว่าเจ้าเฉียน เติ้งแปลว่าขึ้นหรือว่าไต่อย่างเช่นว่าเติ้งชันไต่เขาหรือว่าขึ้นเขาเติ้งลู่ ขึ้นบก เติ้งไถก็แปลว่าขึ้นเวที และนอกจากนี้นะครับคำว่าเติงยังแปลว่าลงข่าวลงตีพิมพ์หรือว่าลงโฆษณาอย่างเช่นว่าเติงเป้าเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์เติงกว่างเก้าลงโฆษณาเติงจี้แปลว่าลงบันทึกหรือว่าลงทะเบียน ศัพท์คำต่อไปนะครับเป้าจื่อแปลว่าหนังสือพิมพ์ ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์รายวันเรียกว่ารื่อเป้าหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์นะครับเรียกว่าโจ้เป้า หวันเป้าก็คือหนังสือพิมพ์ฉบับค่ำเจ้าเป้าคือหนังสือพิมพ์ฉบับเช้า คำว่าเป้านะครับคำเดียวเนี่ยแปลว่ารายงานแจ้งให้ทราบบอกให้ทราบอย่างเช่นว่าเป้าเก้ารายงาน เป้าเต้า แปลว่ารายงานตัวเป้าหมิงแปลว่าสมัครเป้าจ้าง แจ้งบัญชีหรือว่าทำบัญชีนอกจากแปลว่าแจ้งรายงานหรือว่าบอกให้ทราบแล้วนะครับคำว่าเป้ายังมีความหมายอีกหลายความหมายด้วยกันเมื่อนำไปรวมกับคำอื่นๆนะครับอย่างเช่นว่าเป้าเฉาแปลว่าแก้แค้นหรือว่าล้างแค้น เป้าฟู่แปลว่าแก้เผ็ด เป้าเยื่นแปลว่าบ่น ส่วนคำว่าจื่อแปลว่ากระดาษนะครับเมื่อนำคำว่าเป้ามารวมกับคำว่าจื่อก็คือกระดาษที่รายงานเรื่องราวหรือว่าข่าวคราวซึ่งก็คือหนังสือพิมพ์นั่นเอง ศัพท์คำต่อไปจิงเยี่ยนแปลว่าประสบการณ์หรือว่าบทเรียน很有经验มีประสบการณ์มาก ลำพังเฉพาะคำว่าจริงตัวเดียวนะครับก็หมายถึงผ่านผ่านมาแล้วอย่างเช่นว่าจิงเหนียนเหลยเย่ ผ่านมาแล้วหลายปีจิงกัวผ่านเลยไปเคยผ่านมาแล้วส่วนคำว่าเยี่ยนนะครับแปลว่าพิสูจน์ตรวจสอบอย่างเช่นว่าเยี่ยนเฉียตรวจเลือด เยี่ยนหัวตรวจสินค้า เมื่อผู้รับเหมาทำงานทำโครงการเสร็จแล้วนะครับนายจ้างก็จะตรวจรับงานว่าเป็นไปตามสเปคหรือไม่ ถ้าหากว่าเป็นไปตามสเปคก็จะจ่ายเงินค่าก่อสร้างหรือว่าค่าโครงการให้ผู้รับเหมานะครับการตรวจรับงานนี้เรียกกันว่าเยี่ยนเชา มี่ชูแปลว่าเลขาเลขานุการหรือว่าเลขาธิการถ้าเป็นมี่ชูของบุคคลนะครับก็คือเลขานุการแต่ถ้าเป็นมี่ชูขององค์กรอย่างเช่นว่ากงฮุยมี่ชูนะครับก็จะแปลว่าเลขาธิการของสหภาพแรงงาน ปู้จางมี่ชูเลขานุการรัฐมนตรีเหลียนเหอกัวมี่ชูเลขาธิการองค์การสหประชาชาติมี่ชูชู่สำนักเลขานุการ 主任秘书ผู้อำนวยการสำนักเลขานุการ ศัพท์คำสุดท้ายนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันกว่างเก้า โฆษณาหรือว่าการโฆษณาตามสื่อต่างๆนะครับการเป่าประกาศให้ผู้อื่นรู้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่ากว่างเก้านะครับ คำว่ากว่างเนี่ยคำเดียวก็แปลว่ากว้างไพศาลหรือทั่วทั้งหมดนะครับเก้าก็แปลว่ารายงานบอกให้ทราบแจ้งให้ทราบนะครับเมื่อสองคำนี้มารวมกันก็กลายเป็นโฆษณา ครับผู้ฟังเมื่อทราบความหมายของศัพท์ในบทเรียนนี้ไปแล้วต่อไปขอให้พลิกไปที่หน้าสี่สิบเก้านะครับเราจะมาฝึกหัดพูดกับคุณครูเจ้ากงจั่วเจิ้นหนานหางานทำได้ยากจริง เจ้ากงจั่วก็คือหางานทำ เจิ้นหนานยากจริงๆ เป้าช่าง有很多找人的广告ทางหน้าหนังสือพิมพ์มีโฆษณาหาคนหาพนักงานมากมาย找人的广告ก็คือโฆษณาที่หาคนหาพนักงานนะครับ对都是要有经验的人ใช่แต่ว่าล้วนต้องการคนที่มีประสบการณ์ทั้งนั้น都是ก็คือทั้งนั้น要有经验的人ต้องการคนที่มีประสบการณ์有经验的人ก็คือคนที่มีประสบการณ์เคยผ่านงานมาแล้วนะครับ กลับมาฟังเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ